คุณเชื่อไหมว่าคุณไม่ได้เครียด เพราะกำลังจะถูกไล่ออก คุณไม่ได้เครียด เพราะกำลังอกหัก คนบางคนบอกเฮ้ยเป็นไปไม่ได้มันบ้าไปแล้วนี่หมายความว่ายังไงอ่าผมลองถามคุณดู คุณลองคิดตามผมนะ ถ้าคุณตกงานแล้วมีงานอีกสิบงานที่ดีรอคุณอยู่ ดีกว่านั้นด้วยนะ คุณจะเครียดปะ อ่าถ้าคุณอกหัก แล้วมีคนอีกสิบคนสมมุตินะฮะ ดีกว่าคนที่คุณกำลังเลิกเนี่ยรอคุณอยู่ คุณจะเครียดปะ อาจจะตีดเดียว หรืออาจจะไม่เครียดเลย อาจจะดีใจด้วยซ้ำจริงไหมฮะที่ได้ตกงานหรือได้เลิกกับคนนี้จะได้ไปคนใหม่งานใหม่สักทีประเด็นคือผมจะบอกงี้ครับ ทางจิตวิทยาเนี่ยบอกไว้ตลอดว่าคนเราที่เครียดเนี่ยไม่ใช่เพราะมีสถานการณ์หรือเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น แต่เพราะตัวเลือกน้อย เมื่อไหร่ที่เรามีตัวเลือกเยอะ ความเครียดเราจะน้อย เมื่อไหร่เรามีตัวเลือกน้อย ความเครียดเราจะเยอะ เขาถึงขนาดพบอย่างนี้เลยครับว่างานวิจัยเนี่ยเขาเอาคนมาสองกลุ่มนะครับ คนกลุ่มแรกเนี่ยให้นั่งทำข้อสอบ โดยที่ต้องฟังแบบวิทยุเปิดเสียงดังๆ แล้วเขาสั่งว่าห้ามปิด ต้องทำไปห้ามปิดวิทยุนะครับ ส่วนกลุ่มที่สองเนี่ยก็ทำข้อสอบเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ แต่หลังจากที่ทำเนี่ยเขาบอกว่าถ้าวิทยุมันเสียงดังเกินเนี่ยให้คุณปิดได้เมื่อไหร่ก็ได้ที่อยากปิดนะครับ ทีนี้คุณให้ทายครับว่ากลุ่มไหนมีความเครียดมากกว่ากัน แน่นอนน่าจะเป็นกลุ่มที่ปิดวิทยุได้ถูกไหมฮะ เพราะเขามีทางเลือก เห็นไหมเห็น keyword ไหมฮะ มีทางเลือก เพราะฉะนั้นเขาพบว่าอย่างนี้ครับ แล้วโอ้โหไอ้กลุ่มที่ปิดไม่ได้นี่เครียดนะครับ สารคอร์ติซอลหลั่งเอาน้ำลายออกมาหยดวัดนี่โอ้โหแบบนะครับ สารความเครียดหลั่งแบบเยอะแยะไปหมดนะครับ อยู่ในนั้นเป็นนานๆนี่เผลอๆเป็นนะครับ เป็นโรคหัวใจเป็นมะเร็งกันพอดีนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราอยากจะมีความเครียดในชีวิตน้อยลง เราอยากจะทุกข์น้อยลง อันอื่นไม่ต้องไปเพิ่มมากเลยครับ เพิ่มอย่างเดียวทางเลือก แล้วถามว่าชีวิตนี้เราจะมีทางเลือกเพิ่มขึ้นได้ยังไง มีวิธีหนึ่งครับที่ง่ายที่สุด พัฒนาตัวเอง ถ้าเราตกงานทำยังไงจะมีสิบงานรอเราอยู่ ก็เพราะเราเป็นคนมีคุณภาพไง เราเป็นคนมีประสิทธิภาพไง ถูกไหมเราเป็นคนมีคุณค่านะถ้าทำยังไงถึงว่าคนเลิกเราไปคนหนึ่งแล้วจะมีสิบคนหรือห้าสิบคนรออยู่ ก็เราเป็นคนมีคุณภาพไง ถูกไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นตัวเลือกจะเยอะ ถ้าคุณภาพเราเยอะ และเมื่อคุณภาพและตัวเลือกเยอะๆ ความเครียดจะลดลง นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ และแน่นอนครับ วิธีเพิ่มคุณภาพที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งก็คือการมาเข้าคอร์สของผมนะครับ คอร์สนี้จะเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ผมจัดกับคุณต๊อปเถ้าแก่น้อยนะครับต๊อปอิทธิพัฒน์นะครับ แล้วคอร์สนี้เนี่ยผมโอ้โหผมทุ่มตัวนะครับ สุดเจเทใจนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มคุณภาพของคนที่เข้ามาในคอร์สมาเรียนรู้ด้วยกัน ปีละครั้งมีรอบเดียว ครั้งเดียวเท่านั้น ทั้งวันอัดความรู้เต็มที่แล้วคุณจะรับรองนะครับ ถ้าไม่ hardcore ถ้าไม่เอาจริงเอาจังกับชีวิตเนี่ยอย่ามาผมเอาจริงนะครับแล้วต้องการให้คุณเนี่ยพัฒนาตัวเองเพื่อจะให้มีตัวเลือกมากขึ้น ความเครียดน้อยลงความสำเร็จเพิ่มขึ้น รายละเอียดทั้งหมดขึ้นมาตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นไว้ให้เลย ตอนนี้คนก็เข้ามาเรื่อยๆแล้ว ระวังช้าหมดจะอดนะครับ จะเต็มเร็วแน่นอนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเจอกันวันนั้นแล้วคุณจะมีตัวเลือกเพิ่มขึ้น ความเครียดลดลงแน่นอน เราไปพบกันนะครับ สวัสดีครับ